ไม่ค่ะ เขาเป็นผู้บำเพ็ญประโยชน์
อ๋อเป็นผู้บำเพ็ญประโยชน์ <laughs> ถึงว่าหุงข้าวสุก ถ้าเป็นลูกเสือเรียบร้อยครับ <laughs> รู้แล้ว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  เดี๋ยวให้กินไก่เดี๋ยวให้กินไก่ มือนั้นมา โอเค
ตกลงกันนะ
ตกลงแล้วนะ เดี๋ยวเอาหัวไก่ให้กินโอเค <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ <laughs> วันนี้ทัศนาพาตลอนพาตะลุยแล้วครับผม ครับวันนี้เราจะขึ้นเขายายเที่ยงครับผม ก็ตั้งใจจะไปแคมปิ้งตรงเสาอากาศททบ.5 ครับ เหมือนที่เคยไป ปีที่แล้วครับปีที่แล้วก็จัดประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวจะไปอัปเดตปัจจุบันดูว่าลานกางเต็นท์จะเป็นยังไงครับบรรยากาศเป็นยังไงนะครับวันนี้ ก็มาวีเหมือนเดิมครับนู่นครับหลับไปแล้วครับนู่น <laughs> สลบสลายไปแล้วครับ อันนี้เรามาถึงทางต่างระดับสีคิ้วแล้วนะครับเราจะไปเลี้ยวซ้ายขึ้นเขายายเที่ยงครับก่อนถึงเขื่อนลำตะคองนะครับจะมีทางเลี้ยวซ้ายเข้าไปครับ ตอนนี้เราใกล้จะถึงทางเลี้ยวแล้วนะครับผม แต่ถ้าตรงไปก็คือเขื่อนลำตะคองนะครับแต่เราจะเลี้ยวซ้ายสามแยกข้างหน้านี้นะครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3กว่าๆแล้วครับผม ก็เดี๋ยวอีกไม่กี่กิโลก็น่าจะถึงแล้วครับ ลานกางเต็นท์เสาอากาศททบ.5 นะครับ เกตเห็นป้ายบอกว่าอีก4 กิโลนะครับ ก็น่าจะใช้เวลาอีกไม่นานครับผม แล้วครับโอ้ยคนไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม เลือกได้เลือกได้ โอ้ยจุดชมวิว โอ้น้ำเยอะมากครับเดี๋ยวพาลงไปชมนะครับ ครับเรามาถึงแล้วนะครับผม โอ้ วิวก็ยังสวยเหมือนเดิมครับมองเห็นได้กว้างไกลมากครับ ครับตอนนี้เราคงหาที่กางเต็นท์กันนะครับกับให้เอาของลงมากางกันนะครับ วันนี้นางเอกของเราจะกางเต็นท์เองนะครับวันนี้มีความสามารถพิเศษ <laughs> เหลือแค่ทำของกินแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวจะทำอะไรกินคือว่ากันนะครับ <laughs> ครับผมครับอันนี้สำหรับบังฝนนะครับ หุงข้าวก็จะทำกับข้าววันนี้มีไก่มาตัวหนึ่งครับเดี๋ยวจะย่างไก่ให้กิน <laughs> โอ้ยุงเยอะมากครับเนี่ย สงสัยยังจุดยากันอยู่ ผมเผื่อพรุ่งนี้เลย
เอาออกจากกระเป๋า น้ำล้างช้อนทั้งที่หนูลืมว่ามือหนูจับไปนั่น
จับอะไร
ไอ้ยากันยุงแล้วหนูก็
เหมือนมีฝนจะมาครับ เสียงฟ้าร้องอยู่ ทิศหลังเขาด้านโน้นครับ ด้านซับศิลาทองนะครับ ดูซิว่าจะกินข้าวทันไหมครับเนี่ย
ชิวไม่รู้คิดยังไงวันนี้ให้อีหุงข้าวอ่ะ
โอ้โห โอ้คนนี้เป็นไง น่ากินน่ากิน หมุนครับนางเอกของเราหุงข้าวนะครับวันนี้
ไม่กลัวค่ะ
ดูสิครับ
ให้หุงแบบไม่กลัวข้าวดิบเลยนะคะคุณผู้ชมปกติเขาไม่ให้หุงนะคะ
ข้าว ครับแต่ <laughs> ครับสงสัยได้กินข้าวสามกษัตริย์ครับวันนี้ <laughs> โอ้ ครับโอเคครับ
ฝีมืออีค่ะฝีมืออีครั้งแรก
ฝีมือ ครั้งแรกครับ
ค่ะเฟิร์สทริป
ลูกเสือครับลูกเสือหุงข้าวครั้งแรกครับ
ได้ไม่ค่ะเขาเป็นผู้บำเพ็ญประโยชน์
อ๋อเป็นผู้บำเพ็ญประโยชน์ <laughs> ถึงว่าหุงข้าวสุก ถ้าเป็นลูกเสือเรียบร้อยครับ <laughs> ครับ
<laughs>
<laughs> ไม่แฉะดิบครับ ครับเดี๋ยวไปย่างไก่ต่อนะครับผม ไฟน่าจะติดละ ครับวันนี้มีไก่มาตัวหนึ่งโอ้โหภูมิใจมากอ่ะ
กำลังดมอะ
<laughs> กำลังดมว่า
เอ๊ะนี่มันกลิ่นยางอะไรวะ
กลิ่นไหม้หรือเปล่า <laughs> เฮ้ยมันกลิ่นเตาโน่นกลิ่นเตาถ่านนะมา
เออ
ไก่ครับไก่อันนี้ ว้าว เรามีไก่ย่างนะครับวันนี้ ไก่ย่างที่มันร้อน <laughs> เป็นไง
ลวกปาก
ลูกปากก็มันร้อนอยู่นะ <laughs> ครับเอาอย่ากินข้าวร้อนครับ <laughs> ลวกปากเลย เป็นไง
ถูกแล้ว
นั่นแหละ
นิ่มแล้ว
นิ่มแล้วใช่ไหม
ไปแบ่งน้องกัน
อ๋อ
น้องชิมฝีมือการหุงข้าวครั้งแรกของพี่
<laughs> ชอบหุงข้าวนะพี่ก็ชอบนะ
พี่ไม่ชอบ
มันเป็นอะไรท้าทายที่ว่าไม่เคยหุงอ่ะเข้าใจป่ะ สมัยเด็กไม่เคยหุงข้าวสุกเลยไปเรียนลูกเสืออะไรก็ช่างเถอะ เออ ไม่ก็แฉะไม่แฉะก็ดิบอ่ะสามอย่าง นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งให้เรียบร้อย นั่งให้เรียบร้อย โอเคไหม เดี๋ยวรอไก่สุกก่อนนะ เออรู้แล้ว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  เออเดี๋ยวให้กินไก่เดี๋ยวให้กินไก่ โอเคโอเค
เรียบร้อยเชียว
เออโอเค มือนั้นมา โอเค
ตกลงกันนะ
ตกลงแล้วนะ เดี๋ยวเอาหัวไก่ให้กินโอเค <laughs> ให้กินหัวไก่นะอย่าดื้อนะ โอเคไหมอ่ะ
ปล่อยโอเคไป
ไป ไก่ของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ นอนครับเราอีกตักข้าวแล้วครับ โอเคครับวันนี้เราจะกินข้าวกับไก่นะครับ มาแล้วครับ โอ้ดูดาวบนดินเพียบเลยครับท่านผู้ชมครับ ครับวันนี้ขอทานข้าวทานปลากันนะครับผม ครับกินบรรยากาศนั่งกินบรรยากาศชิวๆแต่นี้อยู่ตรงหน้าผาพอดี มองลงไปก็จะเห็นเขื่อนลำตะคองเห็นมอเตอร์เวย์ครับแล้วก็มองเห็นเป็น ไฟถนนครับเป็นทางยาวเลย โอเคสวยดีครับสวยดีครับท่านผู้ชมครับทานข้าวด้วยกันครับ เฮ้ยเดี๋ยวหยิบผิดขวดนะเนี่ย
<laughs> ไม่ได้นะ
ยุ่งเลย
อาจะเอาซอสไฮใส่ปากไม่ได้นะ
หยิบผิดขวดแล้วยุ่งเลย <laughs> ของน้องอร่อยนะเนี่ย แต่ไม่ใส่ผงโรยต้าเลย
หมักสำเร็จ
มีฝนมาแล้วครับ
ในขณะที่อีกกำลังจี่เห็ดอยู่นะ
<laughs> ครับฝนกำลังมาแต่ว่าไม่แรงครับปอแปะปอแปะปอแปะนะครับ แต่ดีเรามีหลังคาอยู่ครับเราไม่กลัวครับ ครับหลังคาก็เริ่มเปียกแล้ว แต่ไม่แรงน่า จะลงประมาณนี้แหละ ครับ เดี๋ยวทานข้าวทานปลาเสร็จก็คงจะ อาบน้ำอาบท่านอนกันแล้วครับครับวันนี้เขากินเจนะครับดูนะเขาจีเห็ดอยู่ครับเนี่ย
<laughs>
นั่นครับคนกินเจโคตรสวยเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับเนี่ย
เป็นคนใจบุญค่ะ
ครับเนี่ยเคยเห็นช้างไหมครับ
<laughs> เนี่ยมันมีกี่รู
<laughs>
เป็นคนใจบุญค่ะ
นี่ เสียบเห็ดครับเสียบเห็ด
<laughs> 1 บวก 1เป็นเท่าไหร่
1 บวก 1 เป็น 4ครับ
ไม่ค่อยถามปัญหา
<laughs> ครับ <chuckles> 4 ทุ่มกว่าแล้วครับมีฝนลงมาปรอยๆครับก็เลยว่าอ่ะรีบกินรีบเข้าเต็นท์ดีกว่าแล้วก็อากาศมันเย็นด้วยครับ ครับวันนี้ก็มาแบบ ที่เดิมครับ
1 ปีก่อน
1 ปีก่อนก็มาประมาณเดือนนี้แหละ จะครบปีพอดีครับ
มาเที่ยวปีละครั้งค่ะ
<laughs> มาเที่ยวปีละครั้งครับ <laughs> กับตรงลานกางเต็นท์เสาสัญญาณของททบ.5
<chuckles>
นะครับผม อ๋อเขาคิด เต็นท์ละ250
อ๋อเป็นเต็นท์ไม่ได้เป็นคนเออ
ต่อเต็นท์ไม่ใช่ต่อคนครับ
ก็จะมีจุดรวมสายไฟอันเดียว
ใช่
ปลั๊กพ่วงต้องเป็น10 เมตรอะเนาะถึงจะลากถึงอะ
ครับตรงนี้มันวิวมันสวยครับมองเห็นมอเตอร์เวย์มองเห็นเขื่อนลำตะคองได้ชัดเจนครับ ครับก็ตอนนี้ก็ดึกแล้วครับผม ขอตัวนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศสวยๆให้ดูอีกรอบนึงครับผม สวัสดีครับ ครับเช้าอีกวันแล้วครับผม ครับโอ้เมื่อคืนฝนตกปล่อยๆครับเมื่อคืน เอ๊ะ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 
ไม่เอาอย่าแกล้งเขา
ออย
เอ้
ออย
ย
ออยออยออย
อย่าแกล้งเขา
แกล้งคนนอนครับ แกล้งคนนอนหลับครับนอนไม่ลุก อากาศมันเย็นครับไม่อยากจะลุกครับวันนี้นอนสบายๆครับ อยู่บนยอดเขาเลยครับวันนี้ลมวิววิวเลย แต่บรรยากาศตอนเช้ามืดก็สวยดีครับมองเห็นไฟเห็นอะไร ครับ ก็เดี๋ยวก็จะพากันลุกทำกับข้าวกับปลากินครับครับก็จะได้เก็บของออกเดินทางกลับแล้วครับผม ครับ ทำอาหารเช้าก่อนครับ คั่วไก่ครับวันนี้ <laughs> อุ้ยติดแล้ว ติดแล้วติดแล้วซูมเข้ามา มาท่านผู้ชมครับทานข้าวด้วยกัน ก็ทานเสร็จก็จะเก็บเต็นท์เก็บอะไรแล้วครับเดินทางกลับแล้วครับ
ไม่มีใครสนใจเต็นท์เลยทุกคน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ <laughs>
ค่ะเราก็เตรียมตัวกลับกันแล้วนะคะ
กลับเมื่อคืนโอ้โหฝนปรอยๆนอนหลับสบายเลยครับผม
มุมนี้นะคะ มุมททบ.5 ก็ยังเปิดให้บริการเหมือนเดิม
ครับมีลุงกับป้าดูแลอยู่นะครับผม
มีลุงกับป้าดูแลเหมือนเดิมเนาะ
ครับผมปลายฝนต้นหนาวเชิญนะครับผมครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับนี่นะครับเบอร์โทรครับผมลานกางเต็นท์ เสาททบ.5 เขายายเที่ยงนะครับผมก็มีเบอร์โทรมีอะไรติดต่อไว้เรียบร้อยที่หน้าประตูทางเข้านะ ดีครับ